นี่เป็นเรื่องคุ้มครองไม่ให้มีกิเลส ไม่เกิดเวทนาตัณหาอุปาทานภพชาติ ที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทแล้วเป็นทุกข์ มันมีใจความสำคัญอยู่ตรงที่ว่า ให้มองเห็นชัดลงไปว่ามันเป็นเพียงความรู้สึกเท่านั้น นี่คนธรรมดาสามัญเป็นปุถุชน มันก็บูชาความรู้สึกทางเพศ เพศตรงกันข้าม บริโภครส ของเพศตรงกันข้ามด้วยความหลงไหลบูชา ความหลงไหลในรสของเพศตรงกันข้ามนั่นแหละทำให้เกิดเรื่อง แทบจะทุกเรื่อง ในโลกนี้ เนื่องกันไปจากสิ่งนี้ ความไม่รู้จากสิ่งนี้ตามที่เป็นจริงว่ามันเช่นนั่นเอง มันก็หลงไหล ความรู้สึกในรสทางเพศมีความกระสันรุนแรงผูกมัดจิตใจรุนแรง นี่ก็จะว่าทุกคนคงจะรู้จักได้ดีไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากนัก ไอ้ความรักนั่นมันเป็นเช่นนั่นเอง และเช่นเดียวความเกลียดมันก็เป็นเช่นนั่นเอง ถ้าเห็นเช่นนั้นเองแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่ต้องไปรักไปหลง ไม่มีอะไรที่ต้องไปเกลียดไปจนฆ่าเขาตาย ไม่หึงไม่หวงไม่อะไรทุกอย่างทุกประการเพราะว่ามันเห็นความเป็นเช่นนั่นเอง คือมันเป็นเพียงความรู้สึกเท่านั้นเอง มันคนปุถุชนธรรมดาจึงหลงไหลในความรู้สึกทางเพศ แล้วก็มีเรื่อง ตามมาอีกมากมายมีปัญหาตามมาอีกมากมาย เพราะมันไม่รู้ว่ามันเช่นนั่นเอง ไอ้คนที่มีปัญญาเพียงพอมันจะเห็นว่าไอ้ขาดทุนมันก็เช่นนั่นเองไอ้กำไรมันก็เช่นนั่นเอง เขาจึงไม่มีจิตใจที่ขึ้นลงฟูแฟบ ไปตามนั้นมันก็ปกติมันก็สบาย แล้วก็รู้จักใช้ความเป็นเช่นนั้นเองให้มันถูกต้องไปในทางที่ควรปรารถนา เช่นจะทำไร่ทำนาหาเงินหา ทรัพย์สมบัติมันมีความเป็นเช่นนั้นเองสำหรับ การกระทำก็กระทำให้ถูกมันก็ได้มา ถ้าไม่ถูกเรื่องของเช่นนั้นเองในส่วนนั้นมันก็ไม่ได้มา ทีนี้มันถึงคราวที่มันจะต้องเสียไปเพราะความผิดพลาดอย่างไรมันก็ไม่ต้องเสียใจเพราะมันเป็นเช่นนั้นเองด้วยเหมือนกัน รู้จักใช้ความเป็นเช่นนั้นเอง ให้ถูกต้อง ให้ความเป็นเช่นนั้นเองเป็นไปตามกฎของธรรมชาติเหมือนกับพระเจ้า เราฝืนเราแก้ไขไม่ได้ พระพุทธเจ้าก็แก้ไขกฎเหล่านี้ไม่ได้ มันเป็นเช่นนั้นเอง จะยกตัวอย่างเช่นว่าความเจ็บปวด ในทางกาย ถูก ของมีคมบาด หรือว่าถูกอะไรเป็นแผลแล้วก็เจ็บปวด ถูกน้ำเกี่ยว เลือดไหลก็เจ็บปวด แต่ไม่มีใครนึกว่ามันเช่นนั่นเอง มันนึกว่ากูเจ็บกูเจ็บกูจะตาย พอรู้สึกไปทางว่ากูเจ็บกูจะตายไอ้ความปวดมันก็มากขึ้นด้วยอำนาจของอุปาทาน ที่ยึดถือในตัวกูที่เจ็บหรือจะตาย แต่ถ้าใครได้รับการศึกษา หัวใจพุทธศาสนามา ก็รู้สึกอ้าวไอ้ที่น้ำมันเกี่ยว นี่มันเป็นธรรมดามันเช่นนั่นเอง แล้วพอมาเกี่ยวเลือดไหลมันก็ต้องรู้สึกเจ็บ ไอ้เจ็บนั่นก็เช่นนั่นเอง ที่ว่าเจ็บเจ็บเนี่ยมันเป็นแต่เพียงความรู้สึกเท่านั้นแหละนี่ ตามกฎของธรรมดาเท่านั้นแหละ นี่ควบคุมความ รู้สึกของใจว่าให้มันหยุดอยู่ที่นี่ว่ามันเป็นเพียงความรู้สึกเท่านั้นแหละ ไม่ใช่เรื่องที่ว่ากูจะตายความคิดว่ากูเจ็บกูจะตายนั้นใหญ่โผล่ขึ้นมา มันจะเป็นเพียงเจ็บที่ร่างกายเพราะว่าถูกน้ำเกี่ยว แต่ถ้ามันโง่มันก็จะปล่อยความคิดความรู้สึกเลยไปถึงว่ากูเจ็บแล้วว่ากูจะตาย นี่คือเกิดอุปาทาน ยึดตัวกูยึดของกูมันก็เจ็บมาก ถ้าไปคิดถึงว่ากูจะต้องตายเพราะมันเป็นพิษเพราะมันเป็นอะไรต่อไปจะตายนี่มันก็เจ็บมาก เพราะอุปาทานว่ากู เพราะว่าความตายของกูมันก็เจ็บมาก นี่คือคนที่ไม่มองเห็นว่ามันเช่นนั่นเอง ที่ถ้าว่าเจ็บ แล้วก็เพ่งลงไปที่ความเจ็บ อย่าให้เลยไปถึงตัวกูกูเจ็บ ให้หยุดอยู่นี่มันเจ็บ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 หนอเจ็บหนออะไรกันนะ มันก็จะเจ็บน้อย และไม่เคยค่อยจางออกจางออกความเจ็บนั้นจะจางออก ถ้าเราไปพิจารณาเห็นรู้สึกเจ็บเท่านั้นเองรู้สึกเจ็บเจ็บเท่านั้นเองเจ็บเท่านั้นหนอเจ็บเท่านั้นเองหนอ ไอ้ที่เรียกว่าเจ็บเจ็บเจ็บนี่มันคือความรู้สึก เท่านั้น ความรู้สึกตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติธรรมดา ไอ้ความเจ็บนี่เป็นเพียงความรู้สึกเท่านั้นเพราะมันรู้สึก มันจึงเจ็บ ก็เห็นความเจ็บนั้นไม่มีความเจ็บเป็นแต่เพียงความรู้สึกเท่านั้น นี่สติปัญญามันไปได้ถึงอย่างนี้ เห็นเป็นความรู้สึกเท่านั้นหนอแล้วมันก็เจ็บน้อยลงไปอีก กระทั่งมันไม่เจ็บ นี่สติ ฝึกไว้ดี ปัญญา ก็มีมากพอ สติกับปัญญามาใช้พิจารณา ทันท่วงทีว่าเอ้นี่มันเพียงความเจ็บเท่านั้นหนอ แล้วก็จะเห็นว่าอ้าวมันเช่นนั่นเอง ถ้าพอเช่นนั้นเองเข้ามาแล้วความเจ็บความอะไรจะหายไปหมด การที่จะข่มขีเวทนาข่มขีความเจ็บนี่มัน ได้ด้วยใส่ยาขนานที่เรียกว่ามันเช่นนั่นเอง